เปิดกรูเปิดกรู โอ๊ย มาดูว่ามีอะไรบ้าง โอ๊ย มาดูมาดูว่ามีอะไรมีอะไรในนี้ นะคะ จะตรงปก จกตาไหม ดูเนาะ กำลัง หารายได้เสริมตอนนี้นะกำลังเห่อ เห่อผ้าเห่อหอนเอฟผ้า ปลายมงปลายไม้กับเขา อืมมาแล้วมาแล้ว นะคะ สีสีม่วงออกบานเย็นเนาะอันนี้เนาะ น่าจะตัดเสื้อ อันนี้ก็จะเป็นผ้า ผ้าลินินญี่ปุ่นนะคะอันนี้ นะคะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่ออะไรวะ ไหมอิตาลีหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ สั่งแล้วก็ลืม เอฟ เอฟ แล้วก็ลืม โอ้อันนี้ผ้าโทอันนี้ผ้าโทอย่างสวยได้เนี่ย อืมสวยสวยตัวนี้เดี๋ยวจะตัดเสื้อครอป อันนี้ก็ลินินนะคะลินินลินินเนื้อนุ่มนะคะอันนี้ สวยนะคะอันนี้ อันนี้เป็นผ้าเสื้อเชิ้ตเนาะจะตัด เอ่อให้ลูกชายเนาะอันนี้ตัดเสื้อเชิ้ตหรือไม่ก็เสื้อคอจีน คุณเป็นเป็นหนุ่มแล้วไม่มีใส่แต่เสื้อกีฬาเนาะใส่แต่ชุดกีฬาก็เลยจะ ตัดเสื้อเชิ้ตเสื้อคอจีนให้ผู้บ่าว สีฟ้านะคะ เปิ้นน่ะสิมักสีฟ้านะแม่ดูบ่ล่ะ นะคะ อย่างสวยเนาะก็ นี่นะคะ <laughs> แต่ละรอบก็จะประมาณนี้ค่ะ <laughs> แต่ชิ้นนี้สวย โอเคจ้า เจอกันวันฝนตกเนาะมายิบผ้า ยิบผ้าขึ้นห้าวไว้ ซักบ่ได้ กำลังจะเข้าแขนเสื้อนะคะกำลังสิเข้าแขนเสื้ออันนี้จะเป็นเสื้อคอจีนนะคะ เสื้อคอจีนเข้าไปแล้วข้างหนึ่งเหลืออีกข้างหนึ่ง นะคะ อยากให้ดูผ้าเนาะอันนี้คือยังบ่เก็บงานเนาะมันก็เลยบ่ค่อยเรียบร้อย ผ้ามันหาเหลื่อมๆเนาะเหมือนผ้าผ้าแพรคนจีนน่ะนะอืมแล้วก็ มีลายสำเร็จรูปนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราค่อยมาดูเนาะมันจะ สวยได้ มันเหลื่อมอะนะ คือผ้าแพรเนี่ย แล้วก็จะยังเหลืออีกประมาณได้อีกสัก สัก เอ่อ สักสองตัวนี่แหละ เออ เพราะว่าเขาตัดไส้ไส้ L เป็นหลักเนาะ มันก็เลย เอ่อ ประหยัดผ้าเอาได้เยอะ แต่ไซส์ เอ็กซ์ แอล ก็สิเฮ็ดไว้อยู่ดอก เพราะว่า เอ่อ มันสิออกพรรษาเนาะ ลูกค้าสิ สีขาว ขาวล้วนก็บ่อยากอันนั้นเด้ เพิ่นบอกสีออฟไวท์ สีครีมเนาะ ก็จะประมาณเนี้ย ก็สิตัดขึ้นห้าวเนาะ สวย โอเคค่ะ อ่า เสื้อล็อตใหม่เรามาแล้วนะจ๊ะ เอ่อ เสื้อคอจีนนะคะ กระดุมห้าเม็ดนะคะ เอ่อ อกสามสิบ สามสิบแปด ยาวยี่สิบสามนะคะ สะโพกสี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นผ้า ผ้าไหมญี่ปุ่นเนาะ ดูใกล้ๆนะคะ เลื่อมเงาสวยนะคะ เข้ารูปนิดหน่อยจ้า ไซส์ L โอเคค่ะ